ขอเปิดภาพตอนที่ชาวบ้านเขาล้อมรถตำรวจก่อนแล้วกัน
อืม
คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือมีผู้หญิงท่านหนึ่งก็คือพี่ดาวรุ่ง
อืม
เธอเองกำลังจะขี่รถไปเห็นบอกว่าไปซื้อกับข้าวที่ตลาด
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกาญจนบุรีแล้วแกไปโดนรถตำรวจชนนะฮะประเด็นคือตำรวจดันน่าจะเมาหลังจากเกิดเรื่องชาวบ้านเขาก็ล้อมรถตำรวจฮะดูภาพตอนที่ญาติของคนตายเนี่ยนะฮะกำลังด่าตำรวจสักนิดหนึ่งนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือตอนที่เขาล้อมใช่ไหม
ลูกสาวคนตายค่ะ มายืนตำรวจเนี่ยอยู่ในรถเหมือนไม่กล้าลงมากลัวชาวบ้านจะลุมประชาทัณฑ์
มันจะมีเสียงที่ญาติๆเนี่ยเตรียมจะประชาทัณฑ์นะฮะนี่ฟังดูหน่อยนะฮะ
ไม่ทำงานหรอ
มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ญาติๆเหมือนเตรียมจะแห่เข้าไปใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นช็อตแค่สั้นๆครับจะมีช็อตอีกตัวหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือญาติของคนตายนะครับก็คือประมาณว่า ตำรวจเขาก็ต้องกันถูกไหมฮะเพราะว่าประเด็นก็คือเขาบอกเฮ้ยทำไมไม่เอามันลงมาจากรถสักทีเพราะว่าอยู่ในนั้นนานแล้ว
อืม ค่ะ
เหมือนกับตำรวจจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องการเพราะกลัวว่าคนในรถจะโดนกระทืบ
อืม
นี่ฮะเปิดเสียงขึ้นมาคอหน่อยฮะนี่ฮะแล้วญาติคนตายล้อมอย่างนี้เลย
อืม
แล้วถามว่ามันสมควรที่จะต้องเอาผิดไหมดูวงจรปิดดีกว่าฮะเปิดหลักฐานวงจรปิดขึ้นมาจะเห็นเป็นอะไรครับเมย์
เป็นตอนที่ชนเนี่ยนะคะจะเห็นว่าทางด้านของคุณดาวรุ่งเนี่ยผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปตลาดเนี่ยค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเธอก็ขี่มาในเลนซ้ายในจังหวะที่เป็นเลนของเธอพอดีเนี่ยนะคะซึ่งเนี่ยเธออยู่เลนซ้ายแต่รถกระบะของตำรวจสักพักเนี่ยจะมาเรียกว่าคร่อมเลนมาทางด้านเนี่ย
อุ้ย
แล้วก็ชนจนกระทั่งกระเด็นแบบนี้แล้วเธอก็เสียชีวิตค่ะ
ขอดูอีกรอบนะฮะเอาจริงเธออยู่คนละเลนกับตำรวจ
เธอชิดเลนซ้ายใช่
แล้วดูตำรวจนะฮะ
อยู่ในเลนของเธอ
คุณผู้ชมนี่ฮะกระเด็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
จุดตรงเกิดเหตุก็คือถนนชนบท 6066 บ้านถ้ำม่วงชุมหน้าวัดมโนธรรมารามนะครับคุณผู้ชมฮะอยู่ที่กาญจนบุรีตัดภาพไปที่ชาวบ้านล้อมเมื่อกี้นี้ฮะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นคุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องคุมตำรวจคนนี้
อืม
มันจะมีคลิปตัวหนึ่งที่เราได้มาเรื่องเป่าแอลกอฮอล์
ใช่
หลังจากชนเสร็จ
เพราะว่าตำรวจคนนี้ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ตำรวจคนนี้เนี่ยนะคะก็มียศร้อยตำรวจตรีเนี่ยนะคะซึ่งปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยชาวบ้านที่ไปลุมเนี่ยจะประชาทัณฑ์ก็พอบอกว่าลงมาลงมาได้แล้วแล้วเจรจากันเป็นชั่วโมงกว่าจะได้เป่าแอลกอฮอล์เนี่ยตำรวจเนี่ยมีการเข้าไปค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเจรจาจนกระทั่งร้อยตำรวจตรีคนนี้ยอมเป่าแอลกอฮอล์ก็จะมีภาพคลิปตอนที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถือหิ้วในส่วนของกระเป๋าเนี่ยเพื่อจะให้เป่าเนี่ยค่ะ
เราอยู่หลังเรียนนิดนึงระยะหลังเรียนนิดนึง ญาติใช่ไหม ขออยู่หลังเรียนนิดนึง เดี๋ยว ขออยู่ให้พี่ใหญ่เขานิดนึง เราอยู่หลังเรียนนิดนึงขออนุญาตหลังเรียนนิดนึง ญาติใช่ไหม ขออยู่หลังเรียนนิดนึง
ครับแล้วเป่าได้เท่าไหร่นะเม
300 กว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วเปิดคู่ขนานกับคลิปฮะที่เขาขับชนคนตาย อย่างที่บอกกฎหมายห้ามเกิน50 แต่พี่เนี่ยแกปาเข้าไป300เท่าไหร่นะครับ
ใช่ 300 กว่าเขาบอกแล้วก็คือเวลาก็คือเป็นช่วงเวลาบ่ายที่ลูกสาวเมื่อกี้เนี่ยถามว่าไม่ทำงานหรอเวลาราชการไม่ใช่หรอ
โอ้โห
ทำไมถึงมาก่อเหตุแล้วแถมเมาแบบนี้
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยเราได้วงจรปิดก็คือมันเป็นวงจรปิดตอนที่นาทีหิ้วปีกตำรวจด้วยใช่ไหม
ก่อนที่จะขับรถกระบะไปชนคุณดาวรุ่งเสียชีวิตค่ะ
เมามาก่อนอีกเหรออ้าวเปิดขึ้นมาเต็มจอฮะตัวใหม่ครับ
เมามาก่อนใช่ ค่ะ
วงจรปิดครับ
จะเป็นภาพวงจรปิดเนี่ยที่ทางด้านของทีมข่าวเรานี่
นี่
น้องหยกเพ็ญศิริได้มาก็คือทางด้านของตำรวจเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนตำรวจน่ะลักษณะเนี่ยหิ้วปีกร้อยตำรวจตรีคนก่อเหตุคนนี้ข้ามถนนเพื่อจะไปรถกระบะของตัวเองที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
บ้านใคร โอ้โหมันเดินไม่ไหวแล้ว
ใช่สภาพก็คือต้องพยุงหิ้วปีกไปแบบนี้คือเดินโซซัดโซเซค่ะ อันนี้เป็นเวลาบ่าย 3:06 นาทีก่อนที่เขาจะขับรถกระบะไปแล้วก็ไปชนคุณดาวรุ่งนี่แหละ
เพลย์ใหม่สิให้เห็นสภาพนะฮะไม่เป็นไรเพลย์ซ้ำเข้าไปอีกฮะ
ค่ะ
ประเด็นก็คือเดินไม่ไหว
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่รถกระบะจะเห็นว่าสายไปขับสายไปสายมาค่ะ
ออกแล้ว ไม่เป็นไรดูก่อนฮะ สภาพอย่างนี้แหละฮะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่แน่เขาอาจจะบอกเขาป่วยก็ได้น้ำในหูไม่เท่ากันถูกไหมเห็นไหมเหมือนเพื่อนจับหัวมันอะ
ค่ะ ค่ะ
จับหัวร้อยตำรวจตรีคนนี้เดี๋ยวหาพูดไม่เพราะขอเพกลับเอาตอนออกบ้านเมื่อกี้นี่อีกรอบนี้ทีมงานกลับไปตอนใหม่คุณผู้ชมสังเกตเหมือนเพื่อนจับหัวขึ้นมาหาเหมือนกับมองหน้าไม่รู้เพื่อนตำรวจกำลังคุยกันหรือเปล่า
ค่ะ
นี่กี่นิ้ว เดี๋ยวดูนะฮะสักพักหนึ่งบิดหัวแล้วฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่ถ้าบิดไปคอหักตายตอนนั้นเนี่ยคุณอะไรนะจะไม่
คุณดาวรุ่ง
คุณดาวรุ่งจะไม่ตายเลยนะฮะถ้าหักคอแกตั้งแต่ตอนแรก
ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วแกก็เดิน นี่แกอาจจะป่วย มีอีกไหมเมย์มีอีกใช่ไหมภาพ
มีตอนที่ขับรถออกมาแล้วค่ะออกมาจากบ้านสัก10 นาทีได้เนี่ยเราก็ไปไล่ตามทางก็จะเห็นว่ารถแกนี่ก็ขับเซไปเซมาเป็นแบบ
โอ้โห
โซซัดโซเซเหมือนที่แกเดินเมื่อกี้ค่ะรถแกเนี่ย
นี่คือก่อนจะชนนะดิ
ก่อนจะชนใช่ค่ะก่อนจะชนแล้วหลังจากนั้น ระหว่างทางที่ขับไปก็ชนคุณดาวรุ่งจนกระทั่ง
มันจะมีภาพ รู้สึกว่าหลังจากเขาคุมตัวเสร็จเดี๋ยวมีตอนชนด้วยใช่ไหมพอชนเสร็จเนี่ยมันจะมีตอนที่ทางด้านของ ผู้หมวดแกลงมาจากรถและแกเดินเอียงมาเลยนะฮะนี่น้องดาวรุ่งมาแล้วนะฮะแล้วก็โดนทางด้านผู้หมวดแกขับรถชนประเด็นก็คือหลังจากเกิดเรื่อง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
คือแกก็เมาแล้วเดินลงมาดูอีก
เพราะว่าถ้าสมมติตรวจแล้วไม่เกิน50เนี่ยจะไม่มีใครว่าแกเมาเลย
ถูกต้อง
แต่พอนี่แกเดินแล้วฮะแกเป๋แล้วนะฮะนี่ศพอยู่ข้างๆอาบานลงแป๊บหนึ่งนะฮะศพน้องดาวรุ่งอยู่ข้างๆเห็นไหมเหมือนจะล้มเห็นไหมฮะ
นี่ เราไปสะดุดศพคนตายอีกจนกระทั่งล้มไปเนี่ยค่ะ
ล้มเอ้ยนี่ฮะ สะดุดรถกับสะดุดศพ
ค่ะ
อู้ตายแล้วสุดยอดจริงๆเลยอะ
อืม
นี่ฮะ คำถามคือคุณเป็นตำรวจ แล้วคุณเมากลางวันแล้วคุณแต่งเครื่องท่อน แล้วคุณทำคนตาย
อืม
เดี๋ยวเพลย์ใหม่ฮะให้หัวหน้าเขาดูด้วยนะว่าลูกน้องเขาทำอะไรไว้ เดี๋ยวดูตอนสะดุดนะฮะ โอ้โหแล้วเวลาญาติเขาจะลุมกระทืบเนี่ย เปิดภาพตอนญาติเขาจะลุมกระทืบขึ้นมาคู่ขนานก็ได้อย่าหาว่าพูดไม่เพราะเลยนะฮะถ้าเป็นญาติเราเราก็กระทืบฮะเดี๋ยวจะหาว่าเรารุนแรงเพราะพอเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยคุณเมาขนาดนี้นี่หว่าเนี่ยฮะเปิดเสียงตรงที่ญาติเขาล้อมขึ้นมาหน่อยสิฮะ นี่ ล่าสุดวันนี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยที่เดินไปถามว่าไม่ทำงานหรือไงกลางวันเนี่ยมาเมาอย่างเงี้ยปรากฏวันนี้เราไปเจอกับลูกสาวด้วยใช่ไหมของคุณดาวรุ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ลูกสาวเล่าว่ายังไงครับเมย์
คุณลูกสาวเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยเธอกับคุณแม่เนี่ยอาศัยอยู่คนละบ้านแต่แชทคุยพูดคุยกันตลอดเวลาเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยคุณแม่ยังโทรมาหาคุณธิดารัตน์ลูกสาวอยู่เลยนะคะและตอนนั้นลูกสาวกำลังดูหนังอยู่ก็เลยบอกแม่เดี๋ยวหนูโทรกลับนะแต่ปรากฏหลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเองญาติญาติโทรแจ้งบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว น้องเนี่ยก็บอกว่ารีบเดินทางไปในที่เกิดเหตุแล้วไปเจอตำรวจคนนี้อยู่ในสภาพเมาไม่ได้สติ คือเธอบอกว่าเธอเสียใจแล้วตกใจอยู่แล้วนะแต่พอเห็นคนก่อเหตุเป็นตำรวจแล้วเมาขนาดเนี้ยเธออยากจะตะโกนร้องขอชีวิตแม่คืนแต่ตำรวจคนนี้ไม่ได้มีท่าทีสลดหรือตอบอะไรกลับมาแถมยังพยายามจะขับรถหนีจนคนอื่นๆเนี่ยต้องมาช่วยกันดักหน้าล้อมหลังเอาไว้เนี่ยนะคะเธอบอกว่าเธอกลัวคุณแม่จะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่า
แล้วประเด็นคือแม่ไปซื้อกับข้าวอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ค่ะก็เลยอยากจะฝากถึงตำรวจคนนี้หรือแม้แต่หลายๆคนที่เมาแล้วขับเนี่ยอยากจะให้คิดถึงผลกระทบที่ตามมาให้นึกถึงใจครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้างแล้วยิ่งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำไมถึงมาทำเองแบบนี้ค่ะ
ก็รู้สึกแบบ <chuckles> สะเทือนใจอยู่เหมือนกันคือแบบว่าตัวเองก็เป็นแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะแล้วก็ คือ การที่แบบดื่มสุราหรือว่าอะไรเงี้ยคือดื่มได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดื่มได้ค่ะแต่ว่าดื่มยังไงให้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นใช่ค่ะ อยู่ในรถค่ะโดนกันอยู่ในรถไม่ได้ลงรถออกมาเลย ไม่เขาไม่คุยด้วยค่ะ ก็พูดนะคะว่าแบบขอแบบเราก็ขอชีวิตแม่เราคืนได้ไหมอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็คือเขาเงียบอย่างเดียวเลย
ใช่ก็คือเหมือนไม่มีสติอะค่ะ เมื่อวานคือเขาไม่มีสติแล้ว ไม่มีสติค่ะอยู่ที่โรงพักก็ยังไม่มีสติ ณตอนนี้ก็คืออยู่ที่ศาลที่เมืองแล้วค่ะ ถูกฝากขังอยู่ที่นู่นเมื่อคืนญาติก็จะมาประกันตัวแต่ว่าทางสภ.ที่ ท่าม่วงท่านไม่ให้ประกัน ล่าสุดเพิ่งติดต่อมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ว่าก็คืออยากจะเข้ามาขอขมาศพ ก็ถ้าเขาอยากจะเข้ามาเราก็ยินยอมค่ะ ให้รับผิดชอบตามความเหมาะสมอะค่ะแบบที่เราสูญเสียไป ก็อยากจะฝากว่า
สุดเนี่ยเมย์เห็นบอกโรงพักอะไรนะเมย์
โรงพักสภ.เมืองกาญค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหัวหน้าจุดตรวจที่บ้านหนองบัว แต่ว่าเหตุเกิดเนี่ยเกิดขึ้นที่สภ.ท่าม่วงของกาญจนบุรีแต่เจ้าตัวเนี่ยเป็นตำรวจที่สภ.เมืองกาญ
ผู้บังคับบัญชาให้สัมภาษณ์มั่งหรือยัง
ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะ
แต่เห็นบอกยังไม่ให้ประกันตัวใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ประกันหรอกครับคุณผู้ชมฮะและประเด็นก็คือวันนี้หลังจากเกิดเรื่อง ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางลูกสาวด้วยถูกไหมฮะ
น้องธิดารัตน์ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกเขาตั้งคำถามว่าและจะเรียกชีวิตแม่เขากลับคืนมาได้ไหม
ค่ะ
เมื่อคุณตำรวจเมาสักขนาดนี้อ่ะคุณผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ